สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Top Game Thailand กลับมาอยู่กันในเกม Dragonheir Silent Gods นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการเลือกแลก Artifact ในร้าน Artifact Shop นะครับ โดยเฉพาะ Artifact ระดับ Rare ชิ้นแรกนะครับ ว่ามีวิธีการเลือกยังไงนะครับ Artifact Rare ชิ้นแรกเนี่ยมันจะมีผลกับการเล่นของคุณมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทรัพยากรที่ใช้ในการแลกของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ แนะนำว่าไม่ควรเลือกมั่วๆเด็ดขาด ก่อนที่จะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเช่นเคย เดี๋ยวกลับมาพบกันหลังสปอนเซอร์ครับ ACK Game Top Up Center บริการเติมเกมมือถือที่สะดวกปลอดภัย เติมไว จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการเกมออนไลน์มากมาย อาทิเช่น Valorant PUBG Mobile Free Fire ROV Genshin Impact และอื่นๆ อีกเพียบ สอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage ACK Game Top Up Center นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับว่า Artifact ระดับ Rare ชิ้นแรกนะครับมีผลกับการเล่นของ Account ของเรามากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือก Artifact ผิดเนี่ยมันก็จะทำให้เราตะลุยด่านลง dungeon ต่างๆ ได้ยากขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเลือกใช้งาน Artifact นะครับว่า Artifact แบบไหนเหมาะกับ unit ประเภทไหนบ้าง แล้วก็ Artifact ชิ้นแรกที่เราควรเลือกใช้เนี่ยควรจะเป็นชิ้นไหนนะครับเพื่อที่จะทำให้การเล่นเกมของเราในช่วงต้นเกมเนี่ยง่ายขึ้นนะครับผมก่อนอื่นเราเข้าไปดูที่ร้าน Artifact กันก่อนนะครับ ให้ไปที่ตรงนี้นะเครื่องหมายบวกเมนูนะครับ แล้วก็เลือกที่ Exchange รูปตาชั่งนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ที่บรรทัดแรกเลยนะครับ Artifact Shop นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมี Artifact อยู่หลายระดับนะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่ระดับ Rare ระดับ Epic ระดับ Legendary แล้วก็ระดับ Exclusive นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสแค่เฉพาะระดับ Rare เท่านั้นนะครับ ซึ่งการแลก Artifact ระดับ Rare นะครับ คุณจะต้องมีทรัพยากรหนึ่งอย่างก็คือ Imprint Stone ขั้น1นะครับ ซึ่ง Imprint Stone เนี่ยมันได้มาจากการเปิดกาชาได้ตัวละครซ้ำๆใครที่แบบว่าเป็นสายเติมน้อยหรือว่าสายฟรีเลยเนี่ยจะบอกว่าหินที่ใช้ในการเปิดกาชาเนี่ยค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงไอตัว Imprint Stone อันนี้เลยนะที่มันค่อนข้างจะได้ยากนิดนึง แล้วก็กว่าที่จะได้ 50 ก้อนแรกเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควร และในส่วนของ Artifact Shop นะครับมันก็จะมี Artifact ให้เลือกอยู่ปัจจุบันมีทั้งหมด 12 ชิ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละชิ้นเลยนะครับว่า Artifact เนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยให้ความสามารถอะไรบ้าง แล้วก็เหมาะกับฮีโร่ตัวไหนนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะครับ อันนี้เป็น Ancestor Bone นะครับผมได้ Attack 9 แล้วก็ HP 1%นะครับสำหรับความสามารถนะครับก็คือตัวละครที่สวมใส่เนี่ยจะได้รับ Extra Crit Damage นะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยมันก็มีตัวละครที่เป็นสาย Critical อยู่หลายตัว แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำตัวละครที่สวมใส่แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดใน Artifact ตัวนี้นะครับ ก็จะแนะนำเป็นพวกที่มันการันตี Critical ได้ อย่างเช่นตัวละครที่หลายคนที่เป็นสายเติมเล็กน้อยนะครับ น่าจะมีก็คือนี่เลยนะครับ เป็นตัวละครมาตีน่านะครับ อยู่ในกลุ่มของแรลลี่นะครับธาตุ Radiant นะครับ ตัวละครนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถในการการันตี Critical นะครับโดยใน Battle Skill นะครับเขาบอกว่าจะสร้างความเสียหาย Radiant Damage ให้กับศัตรูรอบๆตัวมันเองนะครับ แล้วก็ถ้ารอบตัวมันเนี่ยมีศัตรูมากกว่า 2 ตัวขึ้นไปนะครับ skill นี้จะการันตี Critical นะครับ แล้วก็ต่อมาที่สกิล Ultimate นะครับ อันนี้เป็นการโจมตีเป็นวงกว้างไปด้านหน้านะครับ สร้างความเสียหาย Radiant Damage ให้กับศัตรูในระยะนะครับ แล้วก็ถ้าฮีโร่อยู่ในสถานะ Rally นะครับ มันจะการันตี Critical นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสเจาะเกราะ 40%ของพลังป้องกันศัตรูด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแน่นอน Ancestor Bone เนี่ยเหมาะมาก ๆ เลยกับมาติน่านะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวละครอื่น ๆ ที่มีการันตี Critical ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปนะครับ Meditator Pipe นะครับ อันนี้เนี่ยได้ Attack แล้วก็ Accuracy นะครับ ความสามารถของ Artifact ชิ้นนี้นะครับ ก็คือว่าตัวละครที่สวมใส่เนี่ยจะได้รับเป็นค่าสถานะ Enlightenment เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ซึ่งค่าสถานะ Enlightenment เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะอยู่ในตัวละครสาย Support แล้วก็ไอ้ค่า Enlightenment เนี่ยบางทีมันก็จะสเกลกับเรื่องของสกิล heal นะครับ ยิ่งมีค่า Enlightenment มากเท่าไหร่ก็จะ heal ได้แรงขึ้นเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างตัวละครที่เหมาะสมกับ Artifact ชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็น Hexandra นะ อันนี้ทุกคนได้อยู่แล้วนะครับ เป็นตัวที่แจกตามเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งถ้ามาดูที่สกิลของเขานะครับ ที่ Battle Skill นะเขาบอกว่าจะ heal สมาชิกในปาร์ตี้นะครับ 150% Attack แล้วก็บวกอีก 1,500 Enlightenment นะครับ บวกอีก 1,500%จากค่าสถานะ Enlightenment นะครับผมก็ทำให้ heal แรงขึ้นมหาศาลเลย เพราะฉะนั้น Artifact ชิ้นนี้ก็เหมาะกับ Hexandra นะครับ แล้วก็ตัวละครอื่นๆด้วยนะครับ มันไม่ได้มีแค่ Hexandra นะ มันมีตัวละครอื่นๆที่สเกลทั้งพลังโจมตี แล้วก็สเกลในเรื่องของการ heal เป็น Enlightenment อีกหลายตัวนะครับ ต่อมาเป็น Stone Cloak นะครับผ้าคลุมอันนี้เนี่ยได้ HP 160 แล้วก็ Defense 1%นะครับสำหรับค่าสถานะพิเศษของมันก็คือเมื่อเริ่มต้นเข้าสู่การต่อสู้นะครับ ตัวละครที่สวมใส่เนี่ยจะได้รับ shield เป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะครับ ส่วนจำนวนของ shield เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ Max HP ของตัวละครสวมใส่เป็นหลักนะครับ ที่เลเวล1เนี่ยก็คือ 10%นะครับ แล้วก็ไล่ๆขึ้นไปจนถึง Max ที่ 15% HP แน่นอนว่าผ้าคลุมอันนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับตัวละครประเภทสายแท้งหรือว่าตัวละครที่เป็นประเภทตีใกล้ที่มันต้องรับ damage อยู่แถวหน้านะครับ โดยเฉพาะตัวละครแท้งที่บางตัวเนี่ยอาจจะไม่มี shield เป็นของตัวเองนะใส่ผ้าคลุมนี้เนี่ยก็จะทำให้สามารถยืนรับ damage ต้นเกมได้ดีขึ้นนะครับ ต่ำๆก็คือระยะเวลา 15 วินาทีนะครับ ซึ่งนานนะครับ 15 วินาทีนี่นานมาก ต่อมาเป็น Luminary Order Gospel นะครับ ค่าสถานะที่ได้ก็จะเป็น Defense 9 แล้วก็ HP 1%นะครับ ส่วนออปชันพิเศษของ Artifact ก็คือว่าการ heal ของตัวละครที่สวมใส่เนี่ยจะแรงขึ้นนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 10% 11% 12%จน max 15%นะครับ ในส่วน Artifact อันนี้นะครับ มันจะแตกต่างกับไปเมื่อสักครู่นิดนึง คือไปเนี่ยมันไปเพิ่มที่ค่า Enlightenment ซึ่ง Enlightenment เนี่ยมันเอาไปคำนวณในเรื่องของ skill heal แต่ว่ามันก็ไม่ได้คำนวณแค่ skill heal อย่างเดียวนะครับ มีตัวละครบางตัวที่มัน scale damage skill โจมตีเนี่ยจากค่า Enlightenment ด้วยนะครับ แต่ว่า Luminary เนี่ยจะไม่ได้ไปเพิ่มความสามารถในการโจมตีอะไรใด ๆ จะเพิ่มแค่ skill heal อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับตัวละครด้วย ต่อมานะครับผมเป็น Volcanic Disc นะครับ อันนี้ได้ HP 160 แล้วก็ Attack 1%นะครับ ผู้ที่สวมใส่เนี่ยจะได้รับ Ultimate Skill แรงขึ้นนะครับ 10% 11%สูงสุดที่ 15% Artifact ชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างเป็น Artifact ที่ all round นะครับใช้ง่ายสวมใส่ได้หลายตัวละครนะครับ ขอให้เป็นตัวละครที่เป็น Damage Dealer ที่มีสกิล Ultimate แบบสร้างความเสียหายรุนแรงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครหลักธาตุไฟกันแล้วกันนะครับสกิล Ultimate ของเขาจะเป็นสกิลเรียกอุกกาบาตลงมาแล้วก็เป็นสกิลหมู่ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะทำให้สกิล Ultimate ของตัว main แรงขึ้นได้ ซึ่งเป็นหนึ่งใน Artifact ที่ค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ เรียกว่า Damage Dealer แทบทุกตัวเนี่ยสามารถใช้อันนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาเป็น Luna Harp นะครับ ได้ค่าสถานะ HP 160 แล้วก็ Accuracy 3 ความสามารถพิเศษของ Artifact ก็คือเพิ่ม success rate ของการป้ายสถานะ buff แล้วก็ debuff ที่ได้จากการใช้งาน Ultimate Skill นะครับขึ้นนะครับ ก็ตั้งแต่ 7.5%ไปจนถึง 15%สำหรับ Luna Harp เนี่ยเอาจริงๆใช้ยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าคุณต้องเลือกใช้กับ unit ที่มันมี Ultimate Skill ที่มีสถานะ buff หรือ debuff ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครบางตัวที่เมื่อใช้ Ultimate แล้วเนี่ยจะลดพลังโจมตีของเป้าหมาย จากคำอธิบายสกิลเนี่ยบางตัวมันก็จะบอกว่าแบบมีโอกาส 85%อะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนเจ้า Harp ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้โอกาสในการติด debuff นั้นมีมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาเป็น Dancing Gyro นะครับผมได้ค่าสถานะ Defense 9 แล้วก็ Attack 1%นะครับความสามารถพิเศษของ Artifact ก็คือผู้ใช้งานจะได้รับ Attack Speed เพิ่มเติมนะครับตั้งแต่ 15%ขึ้นไปสูงสุดจนถึง 25%ลูกข่างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Artifact ที่ใช้งานง่ายนะครับตัวละครประเภทโจมตีธรรมดาโจมตีเร็วใส่ได้หมดเลยนะครับโดยเฉพาะตัวละครในกลุ่มพวก Dauntless อะไรประมาณนี้นะครับที่มันเน้นเรื่องของการโจมตีธรรมดาก็จะเหมาะมากกับ Artifact ชิ้นนี้นะครับต่อมาเป็น Troll Heart นะครับได้ค่า Defense 9 แล้วก็ Resistance 4 นะครับความสามารถพิเศษของ Artifact ก็คือเพิ่ม HP สูงสุดนะครับให้กับผู้ใช้นะครับผม 10%สูงสุดที่ 20%นะครับก็เป็น Artifact ที่เหมาะสมสำหรับตัวละครตีใกล้หรือว่าตัวแท้งทั้งหลายนะครับที่จะทำให้ได้เลือดมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตัวละครแท้งบางตัวที่เขาบอกว่าจะสามารถเสกโล่ได้ตาม HP สูงสุดอะไรประมาณนี้นะครับการใส่ Artifact ชิ้นนี้เนี่ยนอกจากที่จะทำให้ HP สูงสุดของตัวละครเพิ่มแล้วสกิล shield หรือว่าสกิลโล่ที่ตัวละครตัวนั้นเสกได้เนี่ยมันก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับยกตัวอย่างฮีโร่ที่เหมาะสมให้สักตัวแล้วกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแจกในกิจกรรม login วันที่3นะครับ เนี่ยตั้งแต่สกิล passive มาเลยนะครับ เมื่อได้รับความเสียหายเนี่ยฮีโร่มีโอกาส 50%ที่จะร่ายเกราะนะครับ 10%ของ Max HP นะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณมี Max HP ที่มากเกราะตัวนี้ก็จะมากไปด้วย แต่ว่ามันก็จะมีเกราะอยู่ประเภทหนึ่งที่มันไม่ได้สเกลค่าเกราะตาม HP นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเกราะของอูชานะครับ สกิลนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะร่ายเกราะนะครับ 300% ของ Attack นะครับแล้วก็เพิ่ม Attack Speed ซึ่งถ้าคุณเพิ่มเลือดให้อูชาเยอะๆก็ไม่ได้แปลว่าเกราะมันจะเยอะตามแต่อย่างใดนะครับถ้าอยากจะปั้นอูชาให้ได้เกราะเยอะๆเนี่ยก็ต้องเน้นไปที่พลังโจมตีนะครับต่อมาเป็น Banner of Oath นะครับค่าสถานะที่ได้ก็จะเป็น Defense 9 แล้วก็ HP 1% นะครับความสามารถพิเศษก็คือเพิ่มพลังป้องกันให้กับผู้สวมใส่นะครับเมื่อมีสมาชิกในทีมอยู่ใกล้ๆนะครับอันดับแรกอันนี้ขอบอกก่อนว่าคำว่ามีสมาชิกในทีมอยู่ใกล้ๆเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่าระยะมันกี่ช่องนะครับโอเคถ้าอยู่ติดกันเลยข้างๆกันเนี่ยมันได้อยู่แล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าระยะทำการมันจะอยู่แบบ1ช่อง2ช่อง3ช่องหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยถามว่า Banner of Oath เนี่ยเหมาะกับฮีโร่ประเภทไหนผมใช้คำว่าเหมาะกับทีมประเภทไหนดีกว่าถ้าในทีมของคุณนะครับเป็นทีมที่เน้นตัวละครตีใกล้เยอะนะครับอาจจะมีตัวละครตีใกล้สัก3ตัวอะไรอย่างเงี้ยที่เวลาเริ่มต่อสู้แล้วตัวละครมันก็จะไปกองกองกันอยู่ที่แถวหน้านะครับธงนี้มันก็จะเหมาะสมนะครับกับทีมประเภทนั้นแต่ถ้าคุณเล่นทีมที่เป็นแบบแท้งตัวเดียวที่เหลือก็เป็นตัวละครตีไกลเป็นแท้งหรือว่าเป็นตัวล้วงไปแถวหลังหมดเลยเนี่ยหมายความว่าในระหว่างที่ต่อสู้เนี่ยรอบๆ unit ที่สวมใส่ธงอันเนี้ยมันไม่ได้มีเพื่อนอยู่เลยนะครับผลของ Effect Artifact เนี่ยมันก็จะไม่แสดงนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานธงอันนี้ก็ดูทีมที่เราจัดเป็นหลักด้วยนะฮะต่อมานะครับ Great Traveler Headband นะครับอันนี้ได้ Defense 9 แล้วก็ HP 1% นะครับความสามารถพิเศษของ Artifact ก็คือลดความเสียหายที่ได้รับ 15% สูงสุดที่ 25% นะครับเมื่ออยู่ในสถานะ Crowd Control นะครับ อันนี้ผมเข้าใจว่าเมื่อตัวละครอยู่ในสถานะ Control ก็จะมีพวกแบบ stun หรือว่า Frost อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวละครนั้นก็จะได้รับความเสียหายน้อยลงนะครับ เป็น Artifact ที่ผมคิดว่าใช้งานค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะเกมนี้เนี่ยมันจะมี unit อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วต้องขออภัย คือเมื่อตัวละครนั้นได้รับ Crowd Control เนี่ยมันจะมีความสามารถอะไรสักอย่างที่เพิ่มขึ้น พูดง่ายๆคือเมื่อโดน Crowd Control แล้วเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะ Artifact ชิ้นนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับ unit ประเภทนั้นนะ เอาไว้เดี๋ยวผมนึกออกว่าแบบตัวละครนั้นคืออะไรเดี๋ยวผมมาบอกอีกที แต่ก็ไม่แนะนำให้เลือกชิ้นนี้ในช่วงต้นเกมเท่าไหร่นะครับ ใช้ยากนะฮะ ต่อมาเป็น Horn of the Labyrinth Lord นะครับผมได้ค่า Attack 9 แล้วก็ Attack Speed 1%นะครับ ส่วนความสามารถพิเศษ Artifact ก็คือเมื่อตัวละครที่สวมใส่โจมตีธรรมดานะครับไม่นับ skill นะครับโจมตีธรรมดาเท่านั้น จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3%เป็นระยะเวลา 3 วินาที แล้วก็สามารถ stack ได้ 5 stack นะครับสูงสุด stack ได้ 10 stack เลย ก็จะเหมาะกับตัวละครประเภท Dauntless อีกแล้วนะครับเป็นการโจมตีธรรมดานะครับก็คือใครที่แบบโจมตีเร็วตัวละครสายโจมตีเร็วมากๆโจมตีธรรมดารัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมาะมากๆเลยกับเขาชิ้นนี้ ต่อมาชิ้นสุดท้ายนะครับ Ivaran's Arrow นะครับได้ค่าสถานะป้องกัน 9 แล้วก็ Accuracy 3 นะครับความสามารถพิเศษของ Artifact ชิ้นนี้นะครับมันจะเพิ่มโอกาสสำเร็จของการป้ายทั้ง buff แล้วก็ debuff ที่เกิดขึ้นจาก Battle Skill เน้นนะครับที่เกิดขึ้นจาก Battle Skill เท่านั้นนะครับแล้วก็เพิ่มความสามารถในการป้ายเนี่ยอยู่ที่ 7.5% นะครับสูงสุดที่ 15%นะครับธนูอันนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับไอตัว Luna Harp นะครับแต่ต่างกันที่ว่า Luna Harp เนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสสำเร็จของ buff แล้วก็ debuff เมื่อใช้ Ultimate Skill ส่วน Ivaran Arrow เนี่ยมันก็เพิ่มตอนที่ใช้ Battle Skill นะครับส่วนเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆนี่ก็คือเท่ากัน และสำหรับใครที่เก็บสะสม Imprint Stone ครบ 50 แล้ว แล้วก็กำลังที่จะตัดสินใจเลือก Artifact ชิ้นแรกนะครับ ผมก็ขออนุญาตแนะนำสัก 2-3 อันก็แล้วกันนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะทำให้การเล่นในช่วงต้นเกมของทุกคนเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นอันนี้เลย Ancestor Bone นะครับ เพิ่ม Crit Damage ให้กับผู้สวมใส่นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าใครที่เติมตังนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีตัวละครมาติน่าหรือว่าตัวละครอื่นๆที่มันการันตี Critical เนี่ย ก็กระดูกชิ้นนี้เหมาะมากๆ แบบลงล็อกพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้เป็น Artifact ชิ้นแรกได้ ชิ้นต่อมาที่อยากจะแนะนำให้เลือกนะครับ ก็จะเป็น Volcanic Disc นะครับ สาเหตุที่แนะนำชิ้นนี้เนี่ยเพราะว่ามันใช้ง่ายนะครับผมอย่างที่บอกว่ามันใช้ได้กับพวกตัวละครที่เป็น Damage Dealer ที่มี Ultimate Skill แรงๆเนี่ยทุกตัวเลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเสริมความแรงของ Ultimate Skill ขึ้นไปอีก ยกตัวอย่างเช่นอย่างของผมเนี่ยผมเล่นตัวละครหลักธาตุไฟใช่ไหมครับ skill Ultimate เนี่ยก็จะเป็นการเรียกอุกกาบาตลงมาโจมตีเป็นหมู่นะครับการใช้ Disc อันนี้เนี่ยมันก็ทำให้ skill Ultimate แรงขึ้น แล้วก็สามารถสลับสับเปลี่ยนใส่กับตัวละครในทีมได้หลายตัวเลย ไม่จำเป็นจะต้องใส่เฉพาะตัวละครที่เป็น Ultimate Skill แบบหมู่นะครับ Ultimate Skill แบบเดี่ยวก็ใช้ได้นะครับเพิ่มความแรงเข้าไปอีก ก็เป็นหนึ่งอันที่แนะนำให้เลือกตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะชิ้นต่อมาที่แนะนำนะครับก็จะเป็นธงนะครับ Banner of Oath นะครับอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่ทีมว่าทีมที่คุณเล่นเนี่ยมันเป็นทีมแบบไหน ถ้าคุณเล่นทีมที่มีตัวละครตีใกล้ แล้วก็ unit ของคุณเนี่ยเวลาเข้าสู่ฉากต่อสู้เนี่ยมันมักจะยืนกันเป็นกลุ่มนะครับยืนอยู่ใกล้ๆกันอะไรประมาณนี้นะครับก็แนะนำว่าให้เอาธงอันนี้เนี่ยไปติดไว้กับตัวละครแท้งของคุณก็ได้ยกตัวอย่างใครมีฮอรัสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีตัวละครตีใกล้ตัวอื่นที่มันจะอยู่ข้างๆฮอรัสนะครับก็การที่ฮอรัสมันได้พลังป้องกันเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถยืนได้นานขึ้น และตัวฮอรัสเองเนี่ยมี skill taunt หมู่ด้วยนะครับ ก็จะเปิดโอกาสให้ตัวละครอื่นๆในทีมเนี่ยสามารถยืนได้นานขึ้น แล้วก็สามารถ deal damage ได้นานขึ้นด้วยนะฮะ อีกหนึ่งชิ้นที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือเขานั่นเองนะครับสำหรับชิ้นนี้เนี่ยก็ดีนะสำหรับพวกที่เป็นสาย Damage Dealer แบบที่เน้นโจมตีธรรมดาเป็นหลัก ยกตัวอย่างเช่นพวกกลุ่มของ Dauntless นะครับก็คือได้ Attack 9 แล้วก็ Attack Speed 1%การโจมตีธรรมดายิ่งเร็วเท่าไหร่นะครับเขาชิ้นนี้เนี่ยจะยิ่งส่งผลมากเท่านั้น แนะนำให้ใส่กับตัวละครที่โจมตีเร็วที่สุดในทีมของคุณนะครับมันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะครับแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องเลือกของสำหรับ Account ของผมเองนะครับ แน่นอนผมเลือกของ safe ที่สุดก็แล้วกันนะครับ ก็จะเป็น Volcanic Disc นะครับ ที่เอาไปใส่ให้ main ของผมก็ได้ Ultimate Skill ก็แรงขึ้น หรือว่าอยากจะเปลี่ยนธาตุ main เป็นธาตุอื่น Ultimate ก็แรงขึ้นอยู่ดี หรือว่าจะเอาไปใส่ให้กับตัวละคร Damage Dealer ตัวอื่นก็ใช้ง่ายสะดวกนะครับ ผมก็เลือกเป็น Volcanic Disc มาเลย แต่สำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าเฮ้ยฉันเติมน้อยฉันเป็นสายฟรี แล้วก็ไม่ค่อยได้เปิดกาชาหาทรัพยากรมาแลกสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ ในเกมเนี่ยเขามีแจกทั้งหินม่วงหินทอง ให้เราได้เปิดกาชากันเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับอยากจะบอกว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างช้านะ คุณไม่สามารถเล่นอะไรให้มันรวดเร็ว เก่งเร็วๆ ผ่านด่านไวๆ ฟาร์ม dungeon แบบเร็วๆมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะช้าแล้วก็เรื่อยๆ เน้นเสพเนื้อเรื่อง เน้นเสพความสวยงามของตัวละคร ความสวยงามของฉาก storyline เข้มๆ แล้วก็side quest ต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ใครที่บอกว่าแบบชอบเกมที่มันแบบกระชับฉับไวเนื้อเรื่องเร็วๆ ต่อสู้ไวๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็พอเล่นเกมนี้เนี่ยอาจจะเบื่อได้นะครับ เพราะว่าเกมมันค่อนข้างแบบช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆ ยาวๆ เกมมันไม่ได้ถึงขนาดบังคับว่าวันหนึ่งคุณจะต้องทำอะไรบ้าง จะต้องใช้เวลากับมันมากมายอะไรขนาดนั้นนะ นอกจากว่าคุณแบบยังเคลียร์ quest เนื้อเรื่องไม่เสร็จ quest หลัก quest รองยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึง ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเทคนิคการเลือก Artifact Rare นะครับชิ้นแรกของ ID รวมไปถึง Artifact Rare ที่อยู่ในร้านที่สามารถเลือกได้ว่าเหมาะสมกับตัวละครประเภทไหนบ้างนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ มือใหม่เช่นเคยนะครับ และสุดท้ายนี้ก่อนที่จะลากันไปนะครับ ก็ขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ของเราไว้ก็แล้วกันนะครับผม ACK Game Top Up Center นะครับบริการเติมเงินเกมมือถือที่สะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่อยากจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ราคาถูกนะครับก็สามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage ACK Top Up Center นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Top Game Thailand สวัสดีครับ